ครับสวัสดีตอนเช้าๆเฮาก็เข้ามาเบิ่งกุ้งตอนเช้าๆผู้เลี้ยงกุ้ง ตั้งกาฬสินธุ์เฮาครับ เอาเอา ยับให้เบิ่งน้ำเนี่ยครับครับตูดมาตูดมาครับตูดมา
ดากออกที่ดากจอย
อ่านี่ครับ
นั่งแล้ว
อ่ากุ้งกลุ่มผู้เลี้ยงกุ้งจังหวัดกาฬสินธุ์เฮาครับเดี๋ยวผมซุ่มๆให้เบิ่งครับ อ่าจับกุ้ง ก้ามกรามออกสู่ เอ่ออีสานบ้านเฮาตลาดอีสานบ้านเฮาครับ เป็นกลุ่มหนึ่งครับพี่น้องเฮากะเลยจับกลุ่มจับก่อนกัน อ่าเมื่อเลี้ยงกุ้ง เอ่อหลายปีแล้วล่ะเลี้ยงกุ้งก้ามกราม เฮากะใช้สายพันธุ์หรือผู้ดูแล ทางกุ้งที่มีปัญหาอย่างใดซอยเดียวเรียกเกื้อกูลกันไปกะทาง เอ่อลูกกุ้งพารวยครับทางเฮากะเฮ็ดกันมา หลายปีแล้วละ ก็มีกุ้งออกสู่ตลาดเป็นประจำทุกมื้อเฮาครับก็มีปกติอืม ครับออกในสวิงจังซี่ครับจะ ออกสู่ตลาดครับผมก็เข้ามาดูแลพูดคุย กลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงเป็นปกติครับ พี่พ่ออีแม่น้องนุ่งพี่ป้านาอา ครับที่จับกุ้งใจนาเทศกาลปีใหม่เฮา อากาศก็เริ่มเย็นลงมาหลายแล้วครับอุณหภูมิน่าจะลดลงมาหลักเอ่อสิบกว่าเฮานี่ล่ะครับ แบบนี้เย็นกันอยู่แต่กับ เขาก็ว่าสิเมื่อยออกมาจักหน่อยดอก อบอุ่นขึ้นมาอยู่ดอกก็จักสิจังไดดอกครับเท่ากับเบิ่งเอาแต่ละมื้อ
จะให้มันอุ่น
อ่า
อุ่นตาย
ครับ นี่ครับก็มีอากาศเปลี่ยนช่วงนี้ก็ให้ระวังดูดูแลเช็คเบิ่งดูดูกุ้งเทิงน้ำ อ่าเขื่อนลำปาวตอนนี้เพิ่นก็บ่ได้ส่งน้ำมาให้ก็ คิดว่าก็สิปล่อยเร็วๆอยู่ดอกครับเพราะน้ำเขื่อนปีนี้ก็ถือว่าไปเบิ่งก็หลายอยู่ครับเต็มที่กักเก็บพุ่นละ สวยครับกุ้งมื้อนี้ครับแล้วก็มาเบิ่งดูแลใส่ปกติ
สวยสร้างเพิ่ม
อืมสวยงาม ครับก็เฮาก็พยายามจับให้เสมอคือเก่าครับ เออก็มี ใน ร้านอาหารร้านกุ้งเผารีสอร์ทหรือพวก ไอ้ ขายของริมทางครับที่เป็น เอากุ้งทางอีสานบ้านเฮาไป ไอ้ ขายครับรองรับเทศกาลปีใหม่หรือจะเปิดร้านใหม่ครับมีเบอร์มีหยังทิ้งไว้ใต้คลิปแล้วครับเด้อก็จังโทรมาสอบถามเบิ่งนั่งเทียแชทไลน์แต่ผมก็บ่ได้ เบิ่งไปได้อาจสิขอโทษขออภัยก็ให้โทรมาครับต้องสวัสดิ์ก็โทรมาจะได้พูดคุยกัน
ก็ยี่สามที่ห้อง
ครับมีหยังจังได้ก็จังไปเบิ่งลากไปอีกฝั่งหนึ่งเด้อ ถึงขนส่งครับ ครับก็ลากออกมาอีกฮอดฝั่งหนึ่งครับก็ทั้งเฮ้ากลุ่มเลี้ยงกุ้งกาฬสินธุ์เฮาส่วนมากจะเป็นหน้าแปลงเล็กแปลงน้อยครับตามแปลงหน้าครับ ส่วนมากก็จะเป็นคันบันไดบ้างครับ กล้ากันตอนเช้าๆใช่ไหมครับแล้วก็ ทางกาฬสินธุ์เฮาบ่แม่นขวมบ่อครับก็คือทางคอนปฐมหรือทางแปดริ้วก็จะ ขวมบ่อ ทางเฮาบ่ได้ขวมก็สิลากอวนเล็กครับก็เลือกให้ผ่าครับเลือกให้ผ่าเก็บไว้แต่ตัวแข็งแรงที่ตลาดต้องการครับออกสู่ตลาดครับ เป็นประจำทุกมื้อนะครับ จังเขามาเบิ่งไส้ครับจังเขามาเบิ่งไส้ใกล้ๆครับ อ่าจังขยับเข้าไป นี่ครับการคัดไส้กุ้ง เราจะสามเฮา ตัวสวยๆครับลูกกุ้งพารวยเฮา
ครับสวัสดีครับ
อยากตัวสวย
เดี๋ยวเราไปดูกันต่อ เมื่อกี้พักไว้ ดูไส้กุ้งตรงนี้นะครับไส้กุ้งหน้าบ่อ
นะครับก็มีเขามาเบิ่งกันได้หลายส่วนตอนนี้ที่เห็นกันอยู่ในกับลุงเพิ่นกับมาขายออนไลน์ครับซอยซอยกันไปจากเดือนกำลังขึ้นนะครับ ครับ สีทองกาฬสินธุ์เฮาครับ สวยๆครับ
โอ้กุ้งสวยๆมื่อนี่
สวยครับกุ้งสวยมากครับสนุกกุ้งพารวย
คุณอาพญตี
เอ้ยมือว่างก่อนขึ้นมาพ่อกุ้งขึ้นนี่เนาะ
ครับมีหยังจังใดก็ติดต่อสอบถามมาแล้วก็จะขึ้นขนส่งครับ
ฟัง
ของซุมือเฮาออกสู่ตลาดอีสานบ้านเฮากลุ่มเกษตรกรทั้งนี้ก็จะเลี้ยงกุ้งกันมากเข้าใจครับว่าเทศกาลเป็นจังไดหยังจังไดครับผมมีการวางแผนให้ที่ออเดอร์หรือตลาดที่เพิ่นเขามาจับจองไว้ แต่จับจองนะครับเปิดจองเทศกาลปีใหม่พูดคุยได้ครับจังติดต่อตามเบอร์ที่ทิ้งไว้ข้างล่างครับเอาจังจังไปเบื้องต้นขึ้นขนส่งครับ นี่ครับ ครับผมช่วยเบิ่งในเข่งนี่ครับคุณกาฬสินธุ์จะเน้นๆกันจับคัดไส้ตัวจังสิครับออกผู้จะซื้อตลาดละครับ ก็จังเอ่อก็เป็นประมาณนี้ครับอีสานบ้านเฮากับบ่ได้นั่นกัน อ่าหาคล้ายๆหาแรงกันมีน้ำใจมาสอนเนี่ยกับมีน้ำจิตน้ำใจให้กันครับบ่ได้มีหยัง ครับตัวใหญ่ครับกุ้งพารวยเฮาครับ ดีใจน้ำพี่น้ำน้องเฮาอยู่หรอก เพิ่นเขามาดูแลส่วนการลูกกุ้งความแข็งแรงของกุ้งพี่การติดการหยังทั้งผมกับทั้ง A.s.ฟาร์มทั้งกาฬสินธุ์เฮาจะเข้าไปดูแล หรือให้คำแนะนำช่วงลงการตรวจน้ำอ่าแล้วก็อัตราการเลี้ยงเพื่อจะตอบโจทย์ว่าทุกคนเลี้ยงต้องมีกำไรครับแล้วก็จับออกสู่ตลาดครบวงจรครับทีมงานเฮาอ่าตั้งไปเบื้องต้นขึ้นครับ ครับเริ่มขึ้นค้นต้นกันแล้วครับลูกกุ้งพารวยเฮาออกสู่ตลาดเป็นประจำทุกวัน อ่า นะครับออกสู่ตลาดเฮาเป็นประจำทุกวันครับลูกกุ้งพารวยทีมงานเฮา ทางกาฬสินธุ์เอสฟาร์มจะเน้นว่ามีขาดได้ครับ
เดี๋ยวนอนสวัสดีครับ
อ่าขาดได้
หนาวไหมหนาวครับตอนนี้หนาวฮะอากาศหนาวนะฮะ
ขาดได้ครับขาดได้ นี่ครับเราเป็นประจำทุกเมื่อครับ
นี่ดู ดูคนจับกุ้งนะฮะนี่ต้องใส่เสื้อกันฝนเนี่ยกันลม
อ่านี่ครับเออ ครับเออจะเน้นขาดได้ครับเออเน้นขาดได้ครับมาตัวใหญ่ๆสวยๆลูกกุ้งพารวยครับออกสู่ตลาดทุกวันครับ
จับกุ้งก็ต้องอย่างนี้ กันฝนใช้ได้นะครับอุ่นนะครับ นี่ครับ วันนี้นี่ในกุ้ง